หลังจากซิตี้บอยยอดมนุษย์สุดแข็งแกร่งได้ดูแลเมืองพรีเมียร์ลีกให้กลับมาสงบเรียบร้อย เขาจึงได้ออกตามหาสสาร UCL สสารอันทรงพลังที่แสนล้ำค่าอีกครั้ง เขาได้มุ่งตรงไปยังกลุ่มดาวเคราะห์กรุ๊ป G ในกาแล็กซี่ยูฟาเพราะเขาได้เบาะแสว่ามีการใช้สสาร UCL ในกลุ่มดาวเคราะห์นี้ จึงเข้าไปสำรวจดูเผื่อว่าจะได้เบาะแสอะไรบ้าง เขาได้เข้าไปยังดาวเคราะห์เซบียาเป็นที่แรก ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ มีสภาพแวดล้อมที่ดี และมีอารยธรรมที่ล้ำสมัย ซิตี้บอยจึงคิดว่าที่นี่จะต้องใช้สสาร UCL เป็นพลังงานหลักแน่ๆเลย แต่คำตอบที่ซิตี้บอยได้มากลับพบเพียงว่าชาวเซบียานั้นไม่เคยใช้สสาร UCL เลย เพราะพวกเขามีความคิดที่ว่าพลังงานของมันยิ่งใหญ่เกินไป และพวกเขาเองก็มีพลังงานที่ล้ำค่าอยู่แล้ว อย่างสสารยูโรปาที่ให้พลังงานสูงเหมือนกัน แม้จะไม่เท่า UCL และมันก็ทำให้เซบียายิ่งใหญ่มาอย่างทุกวันนี้ซิตี้บอยจึงไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยบนดาวเคราะห์เซบียาเขาจึงออกเดินทางต่อไป เมื่อออกมาซิตี้บอยได้พบกับยานอวกาศขนาดยักษ์ที่ลอยโคจรอยู่ในกรุ๊ป G ซึ่งพวกมันได้ทำการเข้าโจมตีซิตี้บอยทันทีที่มาถึง แต่ก็ไม่สามารถต้านทานพลังอันแข็งแกร่งของซิตี้บอยได้จนพ่ายแพ้ไป ซิตี้บอยจึงได้เค้นถามเรื่องราวของสสาร UCL กับพวกมัน เลยได้ความมาว่า พวกมันคือเหล่าสลัดอวกาศดอร์ทมุนด์เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ต้องการตามล่า UCL เหมือนกัน แถมเกือบได้ครอบครองมันแล้วทำให้ถูกแย่งชิงไปเสียก่อน และที่อยู่ของสสาร UCL ตอนนี้ เท่าที่ได้ข่าวมา น่าจะอยู่ที่ดาวอิสตันบูล แถมมีสิ่งมีชีวิตอีกมากมายในจักรวาลที่มุ่งหน้าไปที่นั่นเพื่อสสาร UCL เช่นกัน เมื่อได้ยินดังนั้นซิตี้บอยก็ไม่รอช้า มุ่งหน้าออกจากกรุ๊ป G ทันที โดยใช้ทางลัดรูหนอนโคเปเฮเกน เมื่อมาถึงซิตี้บอยก็รู้สึกประหม่าเล็กน้อย เพราะเขาไม่เคยเดินทางผ่านรูหนอนมาก่อน แต่เมื่อได้ลองเข้าไป เขาก็พบว่ารูหนอนโคเปเฮเกนไม่ได้อันตรายอย่างที่คิด แถมล่นระยะทางให้เขาได้มากเลย ด้วยความรีบร้อนทำให้เขาไม่ทันระวังตัว จนพลาดเข้าไปอยู่ในวงโคจรของสะเก็ดดาวเคราะห์ไลซิก แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะสะเก็ดดาวเคราะห์ไลซิกนั้นอ่อนมากจนไม่สามารถทำอะไรผิวของซิตี้บอยได้เลย เพียงแต่สร้างความรำคาญให้นิดหน่อย และมีเศษติดอยู่ตามซอกรองเท้าของซิตี้บอยเพียงเท่านั้น ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทางอันเร่งรีบ จึงทำให้ซิตี้บอยต้องการหยุดพักเพื่อฟื้นฟูร่างกาย ซึ่งโชคก็เข้าข้างตัวเขา เพราะเขาได้พบกับสถานีวิจัยอวกาศร้างที่มีชื่อว่า USS Bayern Munich จึงเข้าไปหลบพักผ่อน โดยบรรยากาศภายในยานนั้นเต็มไปด้วยความวังเวง และดูเหมือนว่ามีใครจ้องมองเขาตลอดเวลา ซึ่งเมื่อสำรวจไปได้สักพัก เขาก็พบว่าในสถานีแห่งนี้นั้นใช้พลังงานจากสสาร UCL จริงๆ อย่างที่เขาคิดไว้ จนเขาพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติม โดยไม่ทันได้ระวังตัว จนถูกโจมตีจากเหล่าสัตว์กลายพันธุ์ที่ติดเชื้อจากไวรัสอวกาศเข้าโจมตี ซึ่งในทีแรกเขาก็เหมือนเกือบจะเสียท่าให้กับพวกมัน แต่เมื่อตั้งสติได้ เขาก็สามารถจัดการสัตว์กลายพันธุ์พวกนั้น และทำการหนีออกมาจากยาน USS Bayern Munich ได้สำเร็จ และขณะที่เขากำลังบินมุ่งหน้าไปยังอิสตันบูล เขาก็พบเข้ากับกองทัพของเหล่าสิ่งมีชีวิตชั้นสูงอย่างเผ่าพันธุ์เลอัลมาดริดตั้งทัพขวางทางอยู่ เผ่าพันธุ์เลอัลมาดริดนั้นใช้สสาร
เด็กๆไปน้อง
UCL เป็นพลังงานหลัก และต้องการครอบครองไว้แต่เพียงเผ่าพันธุ์เดียว ไม่แบ่งให้ใคร จึงพยายามขัดขวางซิตี้บอยอย่างเต็มกำลัง เผ่าพันธุ์เลอัลมาดริดนั้นมีขุนพลระดับสุดยอดของจักรวาล
ไม่ได้แดกกูหรอก
ที่พัฒนาทั้งตัวเองและเทคโนโลยีอยู่ในจุดสูงสุด มีประสบการณ์ที่สูงมากในการแย่งชิงสสาร UCL แถมในการออกตามหาสสาร UCL ของซิตี้บอยครั้งที่แล้ว ก็ถูกทำให้มันจบลงอย่างใจสลายด้วยฝีมือของเหล่าเผ่าพันธุ์เลอัลมาดริดนี่แหละ และยังตามหลอกหลอนซิตี้บอยมาจนถึงทุกวันนี้ ทำให้ซิตี้บอยรู้สึกประหม่าในช่วงแรก แต่ด้วยความกระหายในชัยชนะที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
ก็ช่วยให้ตัวเขามีพลังฮึดขึ้นมา และสามารถบุกทลายฝ่าด่านของเหล่าเลอัลมาดริดจนแตกพ่าย และหลุดเข้าไปยังอิสตันบูลได้สำเร็จ และแล้วซิตี้บอยก็ได้เดินทางมายังดาวอิสตันบูลอันเป็นที่ตั้งของสสาร UCL ซึ่งตั้งอยู่ในโคลอสเซียมอาตาเติร์กที่ใจกลางดาว ซึ่งเมื่อซิตี้บอยได้เดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อคว้ามัน ก็ได้ปรากฏอสุรกายงูยักษ์อินเตอร์มิลานอันแข็งแกร่งโผล่ขึ้นมาขวางทางซิตี้บอยเอาไว้ ซึ่งพลังของเจ้างูยักษ์ตัวนี้นั้น หากใครสบตากับมัน จะต้องแข็งกลายเป็นหิน ทำให้ซิตี้บอยต้องต่อสู้ด้วยความยากลำบาก จนเกือบเสียท่าให้เจ้างูใหญ่อยู่หลายครั้ง และแล้วเขาก็ทำพลาดจนเปิดช่องให้เจ้างูใหญ่เล่นงาน และในจังหวะที่เขาเองก็คิดในใจว่าคงไม่รอดจากการโจมตีของเจ้างูตัวนี้แน่ๆ
Uh-oh.
ก็ได้ปรากฏตู้เย็นอวกาศยี่ห้อลูกากูที่ลอยมากับขยะอวกาศตกลงมาทับตัวเจ้างูยักษ์เอาไว้ ทำให้ซิตี้บอยมีโอกาสใช้ท่าโรดี้สแมัชอัดใส่เจ้างูยักษ์อินเตอร์มิลานจนเดี้ยงไปในที่สุด โรดี้สแมัช สุดท้ายก็ไม่มีอะไรที่จะขวางซิตี้บอยให้เข้าถึงสสาร UCL ได้อีกต่อไป ความฝันที่รอคอยมานานในที่สุดก็เป็นจริง เขาสามารถครอบครอง UCL ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขา และทำให้ซิตี้บอยถูกจารึกลงในประวัติศาสตร์ของชาวโลก ว่าเป็นอีกหนึ่งผู้ที่เคยได้ครอบครอง UCL สำเร็จ ซิตี้บอย ถ้าหากชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์คลิปนี้เพื่อให้คลิปของเราถูกกระจายและมองเห็นได้มากขึ้น เราจะได้มีเพื่อนมาเมาเรื่องฟุตบอลด้วยกัน ดูฟุตบอลสนุกนะ อย่าไปซีเรียสกับมันมาก ขอบคุณครับ